นี่
โอ้นี่บ่
เออลูกมันเสมอกันดี
ปาด
เสมอกันดี
นี่ มาเห็นของจริงนะครับพี่น้อง สวนทุเรียนของจริง เกิดได้ง่ายมากก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มา
ปลอดสารพิษ สวนปลอดสารพิษ
สวนปลอดสารพิษที่ได้มา
ใช้แต่ปุ๋ยชีวภาพอย่างเดียว
เที่ยวสวน เงาะทุเรียนครับพี่น้องครับของจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมีคุณพ่อ กับคุณแม่ เพิ่นพามาเที่ยวพี่น้อง เพิ่นขี่รถไปรับมาจากในตัวจังหวัดศรีสะเกษเด้อเด้ครับ เพิ่นอยากให้โอ้อยากให้ลูกไปเห็นเพิ่นว่า เสี่ยวแม่นี่ล่ะเสี่ยวพ่อนี่ล่ะเพิ่นว่า แม่เล็กมีเสี่ยวเพิ่นว่าสิพาไปเบิ่งสวนเงาะสวนทุเรียนเพิ่นว่า หมอลำเดชาน้อย โอ้อยากไปอยู่แล้วแม่ว่าบ่มีเงินเติมน้ำมันว่าแม่สิไปรับมาแล้วพี่น้องปาด เป็นตาอ่อนซ้อนนำ จะมันจบจะมันงามพี่น้องครับ ดูกอดปอดแอดแปดอยู่พี่น้องครับเพิ่นสิตัดได้เด้อนี่เด้อใกล้สิตัดได้เด้อนี่ ตัวนี้เป็นหมอนทองเนาะพ่อเนาะ
หมอนทองภูเขาไฟนะ
หมอนทองภูเขาไฟครับพี่น้อง
ทุเรียนภูเขาไฟแล้วเขาเรียกทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ
ปาด เอาโศกหมานพี่น้องครับ ผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปหมอลำเดชาน้อยคันผู้ใดมาเที่ยวสวนนี่ ของเพิ่นนี่อาจสิได้ราคาถือได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นกรณีพิเศษ กินค่าสวนเลยมากินอยู่สวนเพิ่นเลยมาเล่นมาเที่ยว สอบถามได้ครับ 0872433675 หมอลำเดชาน้อยครับผม